กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 15 เดือน 7 2564 นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางนะคะมาฟังคำเตือนนิดนึงค่ะคำเตือน ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะคะพี่น้องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาเลยค่ะพี่น้องตัวเด่นที่สาวโอนจะให้นะคะอันนี้เลขกำลังวันเนาะเลขกำลังวันของเราก็มี 9 1 4 2 7 5 นะคะพี่น้องตัวเด่นที่สาวโอนจะให้นะคะตัวที่สาวโอนให้เด่นๆเลยนะคะมี 1 แล้วก็ 7 นะคะ แล้วก็ 2 นะคะพี่น้อง 3 ตัวนี้จะเด่นนะคะพี่น้อง ส่วนตัวเด่นนะคะ เด่น 1 แล้วก็เด่น 2 นะคะตัวฟันที่สาวโอนให้คือตัวนี้ค่ะ 7 ค่ะพี่น้อง 7 เด่น 7 นะคะพี่น้อง เห็นชัดไหมคะ ตัวเลขอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เด่น 7 วิ่งรูดได้นะคะพี่น้อง 7 ส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะที่สาวโอนจะให้ นำไปเป็นแนวทางได้นะคะพี่น้องเลขกำลังวันเนาะถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นตัวเจาะของสาวโอน ตัวเจาะหลัก 1 นะคะหลัก 1 ก็จะเป็น 1 2 ให้ 3 คู่เด่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ 1 5 1 8 ค่ะแล้วก็หลัก 2 นะคะพี่น้องหลัก 2 เป็นตัวนี้ 2 9 2 4 2 6 ค่ะ ส่วนตัวฟันของเราฟันที่ 7 นะคะพี่น้อง 7 2 นะคะ 7 1 7 5 ค่ะพี่น้อง เจาะให้3ตัวเด่นนะคะพี่น้องชุดละ 3 หางเนาะ ส่วนตัวที่สาวโอนชอบนะคะตัวนี้ค่ะ 1 2 ถ้าใครชอบก็ตามนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยลาวพัฒนาสนับสนุนรัฐบาลนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวที่สาวออนเน้นๆให้เนาะ12แล้วก็26 72 71นะคะพี่น้อง แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ของสาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ขอบพระคุณ พี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวออนนะคะ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 5 เดือน 7 64 นี้สาวออนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะนำไปเสี่ยงโชค ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ